หาเห็ดเพาะปีหกเจ็ด <laughs> อหยังคือได้นั่งเหยียดขา บรรยากาศภายในภูพี่น้อง มามื้อนี้มากันหลายคนอยู่จ้า มาหาเห็ดเพาะพี่น้อง อาวุธประจำกาย อาวุธพี่น้อง บ่ได้ไล่สวดบ่มีเน็ต <laughs> หมานบอคุณยาย ไปดูเห็ดคุณยายกัน ตามล่าหาเห็ดเพาะพี่น้อง เห็ดเพาะปีแรกปีหกเจ็ดให้ส้มเนี่ยคุณยายค่ะ ดูปาด เอาบอกสอนวิธีปัญหาเนี่ย
เลย เดี๋ยว
วิธีการเด้อพี่น้อง
จะพึ่งมันบ่เห็นเนาะก็บ่เห็นหรอกไข่
บ่เห็น
แต่คือยิบเอา
<laughs> อีกคนหนึ่งพอเราบอกคุณยาย
ยังเห็นเห็นอยู่
ควัดเด้อพี่น้อง อาวุธเพิ่นก็คือจอ
เด้เด้เด้เน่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 
นี่เห็ดเพาะเพิ่น
เน่เน่เน่นี่ไข่นี่หน่อยนี่เด้นี่นี่เอานี่
ไข่น้อยๆจับขึ้นมาคุณยายจับขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไข่นี่น้อยแน่
อืม เห็ดเพาะนี่
แตก
ยังฮักก็เกิดเด้อพี่น้องไข่น้อยๆหนึ่ง
มาไปเถอะ
อืมคุณยายแซ่บเด้อ ก็ยังน้อยพี่น้อง นี่พี่น้องขวดขวดขวดแบบนี้ละจ้ะ ตามล่าหาเห็ดเพาะพี่น้อง โดยอาวุธของเราก็คือ ทรพี <laughs> ตามล่าพี่น้อง ให้ดูภาพบรรยากาศบนเทิงภู มานำกันมื้อนี้หลายคนอยู่จ้ะสี่หาคน เฮ็ดกับพ่อได้แกงจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือของเราจ้ะพี่น้อง อุ้ยใส่ถุงแยงไว้ด้วยจ้ะ ใส่ถุงผ้าแยงไว้ นี่แหละพี่น้อง เห็ดเพาะของเฮา เมื่อยพอสมควรอยู่จำนี่ แต่ก็คุ้มอยู่แกงแสบพี่น้อง แกงเห็ดเพาะใส่น้ำอ้อเจาะใส่ลำอีหลอกอีไล่นะพี่น้องเหมือดกันหลายๆ แสบคือเก่า นักล่าเห็ดเพาะ